อ้าวสวัสดีครับ วันนี้อยู่กับ
Peekaboo.
น้องก้ารีวิว วันนี้เราจะพาน้องก้ามารีวิว เครื่องฟอกอากาศ ยี่ห้อ H.T.D รุ่นอะไรเนาะ AH130 กัน มาน้องก้าเรามาแกะกันเร็ว แกะน้องก้าแกะแล้ว เรามาดูกันจะเป็นยังไง แกะอันนี้ก่อน แกะตรงนี้ก่อน แล้ว เดี๋ยวค่อยกินลูก ไม่ดีนะ อย่ากินพลาสติกนะ อย่าทำตามนะครับ ดึงเครื่องขึ้นมาเลย ถือไหวไหมมาพ่อช่วยเร็วยกขึ้นมาเร็ว คนละมือกับพ่อเร็ว มาแล้ว น้องก้ามุดเข้ามาในกล่องแล้ว น้องก้าดูซิมีอะไรมั่งเนี่ยในกล่องมีอะไรอีกไหม ในกล่องมีอะไรอีกไหมครับ เข้าไปในกล่องแล้ว เดี๋ยวแพ็คกลับส่งงานเลย เรามาดูกันนะครับ ตรงนี้เป็นภาษาไทย ใจเย็นลูกกินไม่ได้พลาสติกลูก พันอะไรครับเนี่ย ยี่ห้อ H.T.D อยู่รอบๆนะครับ ตรงนี้จะเป็นช่องดูดลมเข้า ตรงนี้จะเป็นช่องดูดลมออก เมนูภาษาไทยพร้อม อันนี้ปลั๊ก เคยซื้อมาเครื่องหนึ่ง แล้วนะครับ รุ่น AH40 ถ้าจำไม่ผิด ใช้ดีก็เลย น่าจะจัดตัวท็อปสุดของเขาอ่ะ เลยจัดตัว AH130 มา แกะก่อน ทีนี้ เราถามว่า เรามาดูกองกัน นี่เปิดอย่างนี้เลย ตรงๆอย่างนี้เลย เปิดง่าย ปุ๊บ เปิดมาแล้วจะเจอกอง เพื่อนๆอย่าลืมแกะออกมาเพื่อเอาถุงออกด้วยนะ เจอกันเยอะนะครับ ที่ว่ามาถึงแล้วเสียบปลั๊กใช้เลย แกะถุงเครื่อง ตัวกรองด้านในก่อนนะครับ ด้านในมีเสียง นี่ปุ๊บ มีพัดลม เดี๋ยวเรามาดูลองเปิดเครื่องกันว่าเป็นยังไงนะ นี่พอแกะถุงมาปุ๊บ เราก็ใส่เข้าไปนะ นี่ มันจะมีฟองน้ำข้างๆจะใส่ฟิตพอดีเลย พอปุ๊บพอเราใช้งานใช่ไหมตรงเนี้ยเปิดมาปุ๊บเนี้ยจะเป็นสีเทาฝุ่นหมดเลย น้องๆก็ดึงตรงนี้ออกมา อย่านำไปล้างคำเตือนห้ามล้างน้ำโดยเด็ดขาดนะครับแนะนำให้ใช้เครื่องดูดฝุ่นหรือเครื่องเป่าลมเท่านั้น ชัดเจนนะครับ น้องๆอย่าลืมนะเดี๋ยวล้างผิดวิธี สักของผมสักเดือน2เดือนผมก็ออกมาล้างแล้วฝุ่นเต็มเลยดูดฝุ่นดีมาก กรองฝุ่นได้ดีมากเลย เรามาปิดเดี๋ยวเราลองมาเปิดใช้งานกันนะปิดก็ใส่เหมือนเดิมเข้าไป ปึ๊บ เนี่ย ทางร้านเขาจะมีคู่มือภาษาไทยให้นะ ดีมากเลย ดูตามคู่มือได้เลยนะ แล้วก็มีรีโมท เป็นภาษาไทยทั้งหมด พอเสร็จ ปุ๊บ นี่ ของแรกจะเป็นออโต้เลย ลมจะขึ้นด้านบน โหแรงอยู่นะ เสียงไม่ดังนะครับ มีโหมดหลายโหมดเลยนี่ กด สัมผัส นี่อันนี้โหมดกลางคืนไม่ให้แสงไฟเข้า ผมจะชอบใช้เวลานอน กดอีกทีหนึ่งเป็นโหมดที่ปรับสามารถปรับได้เลย อารมณ์แรงอะไรได้หมดเลยครับ นี่ส่วนมากผมจะปรับเป็นออโต้ให้เขาจัดการเองหมดเลย เพื่อนๆลองซื้อมาใช้กันนะครับถือว่าใช้ดีราคาไม่แพงนะครับ เดี๋ยวผมจะ แปะลิงก์ไว้ หน้าคอม ข้างล่างเลยนะครับ วันนี้น้องก้าก็กับพ่อหมูก็ไปแล้วนะบ๊ายบาย บ๊ายบายสวัสดีครับ บ๊ายบายไปแล้ว